ครับ เฮามาแต่งค่าวก้อมต่อนะครับ ได้ไป 2 บาทแล้วนะครับ ของบ่มักบ่จ้างเคจ๋ำ ของบ่ลำใผบ่ก๋ายใก้ บ่ใจ้หาเขียมดักเดียมปุ๋มไส้ อันว่าดวงไทยบ่มักนะครับ กำนี้เป๋นบาทตี้ 3 นะครับ บาทตี้ 3 ก็คือบาทสลัดลงนะครับ หางมันจะสลัดลง ตี้ผมฮ้องว่าเป๋นบาทสลัดลงนะครับ ในก๋านนับบาท ค่าวบาท ค่าวก้อมเนี่ยนะครับ บาทมันจะ บาทก้อมมันจะขึ้นก่อนนะ เป๋นบาทตี้ 1 นะครับ บาทสลัดขึ้นนี่ก็จะเป๋นบาทตี้ 2 นะครับ บาทสลัดลงนี่เป๋นบาทตี้ 3 นะครับ แต่ลักษณะก๋านเรียงของค่าวยาวแล้ว บาทสลัดลงนี่ บาทนี้นะจะเป๋นบาทตี้ 1 นะครับ มา แล้วก็มาบาทก้อม แล้วก็มาบาทสลัดขึ้น อย่างเอี้ยนะครับ ก๋านเรียงค่าวยาวหรือค่าวก้อมนะครับ มาเป๋นอย่างนั้นนะครับ ก็บ่เป๋นหยังนะครับ เฮาก็สังเกตเอานะครับว่า บาทใดเป๋นบาทใดนะครับ บาทก้อม บาทสลัดขึ้น บาทสลัดลงเนี่ยนะ เฮาก็ฮู้นะครับ ทีนี้เฮามาเขียนต่อเลยนะครับ ลงบ่มักนะครับ ทีนี้มันจะต้องเสียงตรีมาท้ายวรรคตี้ 2 นี่นะครับ จะต้องลง บาท วรรคแรกนี่เหมือนกั๋นนะครับ เหมือนกับ บาทสลัดขึ้นนะครับ ต๊ายวรรคตี้ 1 ก็จะลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ของ ของแสลง แสลง แสลงตั๋วนี้เฮาก็เอามาซ้อนกั๋นนะครับ ลักษณะอย่างอี้นะครับ มันซ้อนนะครับ ก็ใจ๊ไม้สองน้อยกำกับไว้อย่างอี้นะครับ ก็แสดงถึงว่าตั๋วสะกับตั๋วละนี่แยกพยางค์กั๋นอ่านนะครับ อย่างอี้นะครับ แสลงนะครับ บ่ใจ้แสลง บ่ใจ้แสงนะครับ แต่ถ้ามันมีตั๋วไม้ซ้ำนี่หรอครับ ตั๋วนี้มันก็จะต้องเอาละมาก้ำเฉยๆ มันก็อ่านแสงนะครับ อ่านแสงได้นะครับ อ่านแสงนะครับ ถ้าเอาอันนี้มันแยกนะครับ ใส่ไม้ซ้ำอย่างนี้นะครับ ของแสลงนะครับ ของแสลง ทีนี้ต้องลงด้วยเสียงตรีนะครับ มัก มันก็จะต้อง จัก ลัก คัก เยอะแยะนะครับ แป๋งนะครับ แป๋ง แป๋งเขียนได้สองแบบนะครับ เฮาจะเขียนตรงๆ เลยก็อย่างนี้ก็ได้ แป๋งนะครับ อันนี้ก็แป๋งแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเอาแบบโบราณเปิ้นก็ชอบเอามา เอาตั๋วละมาก้ำอย่างอี้นะครับ แล้วก็ ตั๋วงะไว้ตางบนมันก็แป๋งนะครับ ก็อ่านว่าแป๋งอยู่ดีนะครับ บ่ใจ้แปลงนะครับ แป๋งอยู่ดีนะครับ แป๋งซ้าย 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 อันนี้เสียงตรีแล้วนะครับ แป๋งซ้ายเลิกลักนะ เลิกนะครับ มา เลิกนะครับ อันนี้ก่อนนะครับ มาเขียนนี่ เลิกนะครับ เลิก ใส่ไม้ขอจ๊างไว้นะครับ เลิกนะ เลิกนะครับ เลิกลักนะครับ เลิกลักนะครับ แป๋ง เสียงตรีลักนะครับ เลิกก็ตรียาวนะครับ ลักตรีสั้นนะครับ มันก็ถือว่าเต้ากั๋นนะครับ ทีนี้แหละครับ มันจะต้องมาลงโทพิเศษตรงท้ายวรรคตี้ 3 นี่นะครับ บ่จ๋ำเป๋นต้องสัมผัสท้ายวรรคตี้ 2 นี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าในค่าวหงส์หินและค่าวสี่บท เปิ้นบ่ได้หื้อความสำคัญต่อการสัมผัสนะครับ ต่อการสัมผัสนะครับ เปิ้นเน้นเสียงโทพิเศษตี้นี่นะครับ ต๊ายวรรคตี้ 3 เพราะเปิ้นจะเอาไปจ๊อยนะครับ ก๋านจ๊อยมันจะต้องตั๋วโทพิเศษจะอยู่นี่ก็จะจ๊อยได้ดีนะครับ จะเอื้อนนะครับ เปิ้นเอื้อนได้ดีนะครับ พอเอื้อนได้นะครับ เสียงจัตวาจะเอื้อนได้ยาวตี้สุดนะครับ บิด บิดบิน บินนี่บ่ใจ้บิน บินบ้างนะ บ่ใจ้นะครับ บิน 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 บินหน้าหนีนะ บิน บินหมายว่าหันนะครับ บินหนี บินหนีหน้า หน้า บิน บิดบินหนีหน้านะครับ เห็นไหมครับ หน้าเสียงโทพิเศษนะครับ ควนคาง ควนคาง ตั๋วนี้ก็เขียนได้สองแบบเหมือนกั๋นนะครับ ถ้าจะใจ๊ตั๋วคะอย่างอี้ก็เขียนได้เลยนะครับ ควนนะครับ คาง เขียนไปซื่อๆ นะครับ ควนคางนะครับ หรือนะครับ หรือจะใจ๊ตั๋วกะ ละ ละโฮงอย่างอี้นะครับ อ่านเป๋นคอนะครับ ควนนะครับ ควน ตั๋วกะเหมือนกั๋นนะ ควนคางนะครับ อย่างอี้นะครับ ท่านชอบแบบใดเขียนก็ได้นะครับ ได้สองแบบนะครับ โอเคนะ เอาแบบหลังนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ควนคางนะครับ ทีนี้เฮามาปริวรรตเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ ก็คือก๋านยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ มาแล้วก็เขียนประกอบกำขึ้นไปกับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นนะครับ ของ ตั๋วคะนะครับ ยืมตั๋วขอไข่มาเทียบเป๋นตั๋วคะ ตั๋วออ่างนี่เทียบมาเป๋นตั๋วอะกัญจ้อนนี่นะครับ ของนะครับ ตั๋วงะนะครับ ตั๋วงองูมาแทนตั๋วงะเนี่ยครับ แสวง แสลงนะครับ แสลงนะ ตั๋วสะนะครับ ยืมสอเสือมา ตั๋วละยืมตั๋วลอลิงมานะครับ แป๋งนะครับ หันก่อครับ อันนี้ก็เอามาต๋ามตี้มีนะครับ แป๋งนะ อ่านว่าแป๋ง บ่ใจ้แปลงนะครับ อ่านว่าแป๋ง ส่าย ส่ายนะครับ เลิก เลิก สระเออนะครับ เลิกนะครับ เลิกนะครับ เลิก เลิกนะครับ เลิก เลิกลักนะครับ เลิกลัก เลิก ไม้โท เลิกนะครับ บิดบิน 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 หนี หนีหน้า หันก่อครับ ก๋านแต่งพยายามเอาหื้อมันได้สองกำนี้ติดกั๋นนะครับ เลิกลัก เลิกลัก บิดบิน หนีหน้า ครวญคราง อย่างนี้นะครับ หันก่อครับ ครวญครางนะ หันก่อครับ มันจะเพราะนะครับ มันจะเพราะนะครับ ลองเอาไปแต่งดูนะครับ ทีนี้มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 ดูครับ ก็คือก๋านเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนาตางบนปู๊นนะครับ มันบ่เหมือนแบบตี้ 2 นะครับ แบบตี้ 2 นั้นยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ ก๋านอ่าน ก๋านเขียน ก๋านเขียนก็อาจจะเขียนประกอบเป๋นผสมผสานไทยล้านนานะครับ แต่ก๋านอ่านนั้นจะต้องใจ๊หลักภาษาล้านนานะครับ แต่อัน 3 แบบ 3 นี่ใจ๊อักษรไทย ภาษาไทยเลยทั้งด้นน่ะนะ มาเขียนนะครับ มาเขียนเอานะครับ มาสะกดเขียน ของ ได้ยินเสียงของก็เขียนไปเลยนะ ของ แสลง อันนี้มันออกสะแหลงนะ เสียงเอกนะครับ มันยังออกเป๋นสะนะครับ สะมันเอกอะ สะแหลงอะ สะ มันต้องตั๋วสะอะครับ ใส่ไม้จัตวาข้างบนเนี่ยครับ แสลงนะครับ แป๋งนะครับ ได้ยินเสียงแป๋ง บ่ใจ้แปลงนะครับ แป๋งนะครับ แป๋งบ่ลั่นลิ้น เฮาก็บ่เอาลอลิงมาแล้วครับ แป๋งนะครับ แป๋ง อันนี้มันแปงอะครับ แป๋ง คือคนไทยอ่านแป๋งไว้เลย เขาต้องใส่ไม้จัตวา คนไทยเปิ้นก็อ่านแป๋งนะครับ ส่าย ส่าย เสียงเอกนี่มีปัญหา เลิกนะครับ เลิก เลิกนี่เหมือนกั๋นก็ใจ๊ตรี เลิกลักครับ มา เลิกลัก เสียงตรีนี่บ่มีปัญหานะครับ บิดนะครับ อันนี้คนไทยเปิ้นอ่านว่าบิดนะครับ เสียงเอกนะครับ บิดนะครับ บิดต้องใส่ไม้จัตวา บิน บินเหมือนกั๋น หนี หนีหน้า หน้า อันนี้คนไทยมันอ่านว่าหน้านะครับ โทปกตินะครับ อันนี้นะครับ แบบปริวรรตแบบตี้สองนี่ตั๋วนะนะครับ ยืมเป๋นอักษรล้านนาแล้วนะครับ อ่านว่าหน้า โดยบนๆ นะครับ แบบเก๊าเหง้า หน้านะครับ แบบเก๊าเหง้าภาษาล้านนา เปิ้นอ่านเสียงโทพิเศษนะครับ หน้า แต่อันลุ่มนี่มันโท คนไทยเปิ้นอ่านว่าหนีหน้านะครับ โทปกตินะครับ คนละเสียงนะครับ มาขึ้นแม่มน้อยนะครับ โทพิเศษนะครับ ตางบนปู้นนะครับ เพราะฉะนั้นในภาษาไทยเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องดัดแป๋งกั๋นแล้วครับ ดัดแป๋งตั๋วนี้ตั๋วเดียวนะครับ ตั๋วอื่นบ่ต้องไปดัดแป๋งเปิ้นนะครับ ในส่วนตั๋วผมเอาจุดประดับนี้นะครับ เมื่อมีจุดประกอบไม้โทแล้วเนี่ย หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ หน้านะครับ ก็สุดแล้วแต่ใผจะเขียนนะครับ บางคนผมไปหันเปิ้นเขียนเป๋นตั๋วเอียงนะครับ ก็ใจ๊ได้นะครับ หรือเป๋นตั๋วหนา ตั๋วขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่ใผจะเขียนนะครับ ก็เป๋นสิทธิ์ตี้จะเขียนนะครับ แต่ขอคอมเมนต์ตางลุ่มไว้หน่อยนะครับ ว่าลักษณะก๋านเขียนนี้เนี่ย ขอหื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ บังคับหื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษ ส่วนตั๋วอื่นเฮาบ่ต้องไปยุ่งเปิ้นนะครับ ก็สะกดไปต๋ามนั้นนะ แล้วท่านจะเขียนได้ทุกเสียงเลยนะครับ ในภาษาล้านนานี่นะครับ เอาภาษาไทยมาเขียนนะ ควนคางนะครับ ได้ยินเสียงควนคางแล้วก็ควนนะครับ เห็นไหม บ่ต้องเอารอเรือมาแล้ว มันกำ ควน ได้ยินเสียงควนคางนะครับ คาง บ่ลั่นลิ้นนะ ก็เขียนได้เต้าอี้นะครับ บ่ต้องนั่นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเอาอันนี้เหรอครับ โอ้ โทษที มันเสียงขล่มลม ถ้าจะเป๋นตั๋วนี้เหรอครับ ตั๋วนี้เห็นไหมครับ ถ้าเป๋นตั๋วนี้เห็นไหม มันก๋านปริวรรตแบบตี้สองก็ต้องใจ๊ตั๋วคะนะครับ มา ตั๋วคอคนนะครับ มาเขียนนะครับ หันก่อครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ปริวรรตแบบตี้สามนี่ก็ใจ๊แบบนี้เหมือนกั๋นนะครับ ก็ใจ๊คอควายนี่แหละ ควนคางอย่างเงี้ยนะครับ หันก่อครับ มันแตกต่างกั๋นนิดเดียวนะ แต่เวลาอ่านแล้วมันอ่านเหมือนกั๋นนะครับ อ่านต้องอ่านออกเหมือนกั๋น จะเป๋นไทยฝรั่งมังค่า หรือคนไทยคนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนา อ่านเหมือนกั๋นหมดละ ควนคางนะครับ อ่านคองแสลงแป๋งส่ายเลิกลัก บิดบิ่นหนีหน้าควนคางนะครับ บ่ลั่นลิ้นนะครับ ได้แล้วนะครับ เอาไปต่อแล้วครับ ได้มา 3 บาทแล้วนะครับ ได้มา 3 บาทแล้วนะครับ วันพูกแถมบาทนึ่งเฮาก็จะจ๊อย 4 บาทได้แล้วนะครับ จ๊อย 4 บาทแล้วก็จ๊อย 5 บาท แบบนี้นะครับ แล้วแต่เฮาจะแต่งสั้นแต่งยาวนะครับ หันก่อครับ ของบ่มักบ่จ้างเขจ๋ำ ของบ่ลำใผบ่ก๋ายใก้ บ่ใจ้หาเขียมดักเดียมปุ๋มไส้ อันว่าดวงไทยบ่มัก ของแสลงแป๋งซ้ายเลิกลัก บิดบิ่นหนีหน้าควนคาง เหลือแถมบาทเดียวนะครับ ก็เป๋นค่าวก้อม 4 บาทแล้วนะครับ บาทเดียวนั่นก็คือ บาทหัวจั่วนี่แหละครับ ก็คือ บาทก้อมนี่แหละครับ ฉันทลักษณ์บาทก้อมเนี่ย มาแปะแถมบาทนึ่งมันก็เป๋นค่าวก้อม 4 บาทแล้วนะครับ